โอ้ย
โอ้ย ค้อน มันตายด้วยค้อน ไปอ่ะ
นี่ปลาเป้า จับใจไง
โอ้ นิ้ว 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 ไงยัง
เย็น เทออก
เฮ้ย ก็เต้นเลย
ปลาโลดเป็นโล
ในอยู่ตัวนี้
ปลาโลดหลายแห่ปะ
บ่
เออ โอ้โห
อยู่ในผักตบเนาะ
เออ
โอ้
โอ้ย งูก็หลาย นี่ผักตบ
ไม่ใช่นะครับ
เอามันกินกันน่ะ
ปลาโลดคู่หนึ่ง ปลาค่อคู่หนึ่ง
เฮ้ย กินเป็นพื้นดินตัวละ
เอาบอกว่าหลังวะ
โอ้ ปลาโลด โอ้ มีแต่แม่ใหญ่
ปลาโลดโพดแฮงปลาโลด
น่าหน่อยไปสอนแล้วบาดสวิง
นั่นหน่อยว่าท่านหู
เนาะ
โอ้ ปลาหน่อย
ขายออก หัวหน้าแม่บอด
พูดอ่ะ เอาปลาเต็งปลามันกระจาย
แม่น
นี่ยังก็อ้วกอ้วกอยู่นี่
โอ้ ปลาโลดปิ้งแดดเดียวเลย โอ้ อยากปลาดุกอ่ะ
ยกตัวเดียวปลาดุก พี่กบ
เห็นไหมครับ
ตายบัดกบ
ปลาขาวเนี่ย
ปลากามันจะหล่นลูก
โอ้ เก็บไปเก็บมาจนสิกะละมัง
เอาไปถิ่มลง
อย่า อย่า
อ่างมึงเนี่ย
บ่ได้เลย
เป็นหยัง
อย่าไปถิ่มลงเลย ปลาหน่อยบ่เนี่ย
อิหยังปลาบู
เออ
เฮ้ย
ปลาล่างเนื้อ
ไปหาเอาไปปล่อยสาเด้อ
2 นิ้ว คุณอ่ะ
2 นิ้วเป็นบางตัว โอ้ มาแช่น้ำไม่รู้กูแกกูน่ะมันเป็นหยังหรอก
บ่ได้เลย ดีหมดเลย
เยี่ยวอยู่
โอ้ย เอาไปโหลด
สลิดสะเดิน
เอาแยกแยก
เอาปลาที่มันบ่ตาย
บ่ตายบ่เลย
เอาการไป
เอียน เอียน อู้
มันใหญ่ขาหกตัวไปแล้ว
โอ้โถ
กูนั่งบ่ได้
โอ้ย
โอ้ย ค้อนมันตายด้วยค้อน ไปอ่ะ
เอาตัวเดียว ตัวเดียว
นี่
อ๋อ
นี่ นี่ มานี่
ไปไป
ปักเป้า ปักเป้า
เอาไว้
ปล่อยซะ ปล่อยซะ
โอ้
ลุงเป้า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 
จะเสียบ
โอ้ ตัวใด ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
นี่ปลาเป้า จับใจไง
โอ้ นิ้ว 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 ไงยัง
เย็นมีแต่เฮาได้จับเลยว่าทุกตัว
บ่
เออ แม่น กูมึงจับดอก
โทรเบิ่ง
เว้ย ม่วนนำเอียนบ่ ไม่ไกล ม่วนนำปลาโลด
โอ้ ม่วน
ฟัง ฟังนำปลาโลดไปกล้วยกับคุ้มตะเอียน
เออเนี่ย โอ้
เลือกใหญ่ๆ ยังวะ
บัน
เฮ็ดรุดตัวหนึ่งตัว
โอ้ มันแทงในซ้ำนี่มึงเห็นบ่
ข้าคือปลาโลดบ่
ดึงแหลมเลย
โอ้ คือปลาโลดแบบหลายเว้ย
โอ้
ปลาบักนี่หน่อย